ผมขอเวลาอัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะเอาล่ะขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่อง NutjiNice นะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนัดกับเกม เจ็ด บาปกันอีกเช่นเคย และคนที่เล่น เจ็ด บาปที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการอธิบายเกี่ยวกับแพทอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั่นเองปรบมือ แล้วเราจะมาดูอ่าคร่าวๆของการอัปเดตแพทในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เราจะควรทำอะไรบ้างในกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปจนถึงอัปเดตแพทหน้านั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ อัปเดตแรกกันเลยดีกว่า และอัปเดตแรกแน่นอน สำหรับใครที่ฟาร์มมานานเนิ่นนานจนเลเวลตันเป็น หกสิบ นั่นเองนะครับ ก็จะปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบ มาแล้วนั่นเองฮู้ซึ่งผมก็เลเวลตันแล้วนะอยู่ที่เลเวล หกสิบ นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็นเลเวล อีก สิบ เวลก็เป็น เจ็ดสิบ อ่า เอาไว้ฟาร์ม เอาไว้เพิ่มจะได้มีกำลังใจในการเพิ่มเวลซะหน่อย แล้วก็แน่นอนถ้าว่าถ้ามีเลเวล เจ็ดสิบ ก็ต้องมีแพ็ก rank up มาให้เราเปย์นั่นเอง ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะ เหมือนกับ แพ็ก อ่า rank up ทั่วไปเลยนั่นเองนะครับ โอเค หัวข้อต่อมาก็คือจะเพิ่มกิจกรรมใหม่มา นั่นก็เป็นกิจกรรม drop สนับสนุนการพัฒนาและกิจกรรมรูเล็ตนั่นเอง ซึ่งในรูเล็ตเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราได้เป็นจอก ห้า ดาวด้วยนะครับ แล้วก็เศษบอส หนังสือ อ่า กล่องเงิน ยา อี เอ็กซ์ พี ขวดอัพหัวใจ แล้วก็ถ้าต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็นหินเสริมพลังนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆนะ ตามภาพที่ให้ดูเลย ซึ่งเราจะต้องทำการเคลียร์หอคอยโซกาเรสเพื่อรับตั๋วในการใช้รูเล็ตเนี่ย เราจะนำตั๋วที่ใช้รูเล็ตเนี่ยไปหมุนตู้รูเล็ตนะครับ เพื่อสุ่มรับรางวัลต่างๆ นั่นเอง ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ ต่อมานะครับก็กิจกรรมต่อไปเลย กิจกรรมสุ่มคัดสรร เจ็ด บาป หรือว่าเอาง่ายๆก็คือ All Seven Festival นั่นเองนะครับ ในอัศวินบางคนเนี่ยจะไม่ได้รวมอยู่ในตู้คัดสรรดังกล่าวด้วยนะ เออ อย่างดัสมาแดงก็ไม่ได้อยู่นะครับ อย่าลืมดูรายละเอียดกันก่อนด้วยนะ โอเค ผมจะมาพาดูรายละเอียดกัน ในกิจกรรมเนี่ยก็จะเพิ่มอัตรา drop เอส เอส อาร์ เนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่คุณผู้ชมอย่าสุ่มตู้นี้นะครับ ผมเตือนนะ ตู้นี้มันเหมือนเป็นให้เราพักเก็บเพชรเอาไว้อะเอาไว้สุ่มในแพทหน้าหรือว่าวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเอง ผมเชื่อว่าในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เป็นไปได้ที่ป่า S คานอจะเข้านะครับ อ่า แน่นอนว่าป่า S ก็คือน่าจะเป็นป่า S เขียว และป่า S เขียวเนี่ยในเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ผมดูมานะก็ยังไม่มีให้แลกในตู้เหรียญนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องสุ่มให้มันได้มานั่นเอง แต่ว่าป่า S แดงเนี่ยก็เข้ามาในตู้นะครับ แต่ป่า S เขียวไม่เข้า อีเสียงหลง โอเคก็ตามนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าอย่ามาสุ่มตู้นี้นะ มิฉะนั้นความหายนะจะมาเยือนนอ <laughs> โอเคนะครับ ก็ถ้าถามว่าพี่ครับพี่ครับ ผมไม่มีคิงเขียวทีอ่ะ ถ้าผมจะสุ่มตัวนี้ได้หรือเปล่า ในความคิดเนี่ยก็จะเปิดก็เปิดได้ เออ แต่ตู้มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนอกจากคิงเขียวนะครับ เอาไว้รอตู้แพทหน้าสัปดาห์หน้าที่จะเข้ามากันดีกว่านะครับ อันนั้นน่า น่าเปิดที่สุดแล้ว เออ ตัวนี้ก็เว้นไว้นะ เอาไว้พักผ่อนกันบ้าง แล้วก็ตัวที่ไม่ได้อยู่ในตู้ครับ มา เรามาดูกัน ตัวที่ไม่ได้อยู่ในตู้ก็จะมีอยู่ หก ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นดัสมันแดง อ่า ดีอันเน่ฟ้า บันกระบองเขียว คิงฟ้า เกาเทอร์แดง แล้วก็เมอร์ลินเขียวนะครับ จะไม่ได้อยู่ในตู้นี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้สุ่มกันดีกว่านะครับ ไอ้บางคนก็ว่า โถ่เอ้ย อุตส่าห์เก็บเพชรมาตั้งนานรอป๋าเขียวทำไมมาสัปดาห์นี้ เฮ้ย คนอื่นเขาเก็บเพชรกันอยู่เฮ้ย เขาเจ็บมาจากตู้ที่แล้วดัสมันแดงแม่งอย่างทรมานเลยอ่ะ เออ ให้เขาได้เก็บบ้างนะ เอาล่ะครับ ในหัวข้อต่อมานั่นก็คือ ตู้ดัสมันแดงเนี่ยที่ทุกคนสุ่มกันได้เกลือนักเกลือหนาเนี่ย ตอนนี้ก็เอาออกจากตู้สุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทีเนี้ยดัสมันแดงเนี่ยก็จะรออีกสองอาทิตย์นะ จะมาลงในตู้เหรียญให้เราแลกเป็นเจ็ดเหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าลดราคาเนี่ยก็ห้าเหรียญนะ ก็ดูเวลากันไปนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราควรทำเนี่ยในช่วงแพทเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับในสัปดาห์นี้นั่นเอง นี่ครับก็เป็นตารางที่ทางเพจเขานำมาให้เราดูนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีการเคลียร์ stage ฟรี อ่า กิจกรรมก็ได้รับตามที่เห็นเลยนะครับ พร้อมกับลดพลังงานในการเคลียร์ stage ฟรีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ทุกคนก็เตรียม energy ในการไปฟาร์มก็ได้นะฮะ ถ้าถามผมว่าพี่ครับแล้วพี่จะเอากิจกรรมเนี่ยไปเคลียร์ดันไหนด่านไหนดี ผมจะไปเคลียร์พวก อ่า หาวัตถุดิบอาหารนะครับ เพื่อนำมาอัพหัวใจของป่า S นั่นเอง เตรียมอัพเลยอ่ะ ผมนี่เตรียมเลยให้ห้าดาวเต็มไปเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็นกิจกรรมในการเราต้องทำการลง พี วี พี สาม ครั้งก็จะได้เพชรมา สอง ชิ้น ลงหอคอย ห้า ครั้งก็จะได้น้ำยาเสริม อี เอ็กซ์ พี ห้า ดาวมา สอง ชิ้น ปริมาณทองหอคอยโซกาเรส สอง เท่า พลังงานหอคอยโซกาเรสลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทุกคนก็สามารถไปฟาร์มสมุดเพื่อนำมาขายก็ได้นะครับ อ่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็จะมีการเคลียร์สงครามบอส ก็จะได้กล่องวัตถุดิบปลุกพลังแบบสุ่มอย่างละหนึ่งชิ้น ในการที่จะได้กล่องเนี่ยก็ทำการเคลียร์ สาม ครั้ง ศึกทำลายล้างได้ สอง เพชรเคลียร์ หนึ่ง ครั้งนะครับ และในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย จะมีการเพิ่มอัตราเสริมพลังอัศวิน แล้วก็เพิ่มอัตราแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะเคลียร์ไอ้พวกนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ทำการไปลงจอกนะครับ เพราะในช่วงกิจกรรมตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นวันที่สองแล้วมั้ง ในการเคลียร์ดันบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งดันบอสเนี่ยตอนนี้ก็ลด Energy อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากต้องใช้ Energy ยี่สิบ เหลือแค่ สิบ Energy นั่นเองนะครับ ทุกคนก็สามารถไปหาฟาร์มจอกกันได้นั่นเอง ซึ่งถ้าผมลงคลิปนี้เนี่ยก็จะน่าเหลือไม่กี่วันแล้วมั้ง เออ ทุกคนยังไงก็รีบฟาร์มหาจอกกันนะครับ เอาละเอาละแล้วก็เข้ามาสู่ในช่วงกิจกรรมสุดท้ายแล้วก็คือรับน้ำแห่งชีวิตนั่นเองนะครับ กิจกรรมเนื้อเรื่องใหม่นั่นเองก็คือบททดสอบของบาตรานั่นเองนะครับ ก็จะมีการ drop จอกให้เนี่ยอยู่ที่ระดับ normal ก็จะได้จอกสี่ดาว hard ห้าดาว hard อีกทีก็ห้าดาว แล้วก็ hell ห้าดาว เช่นกัน โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับกิจกรรมในการเคลียร์เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่คิดว่าน่าสนใจเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้ว เออสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เพียงสั้นๆเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ยังไงก็ถ้ามีอะไรแนะนำหรือว่าอัปเดต อยากให้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็มาบอกกันได้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ทุกคนเข้ามาดูผมมากเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ขอฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า